อ่ะมาดูกัน ลุย สีจะมีความเข้มข้นหน่อยนะครับอ่ะดูนะครับ อาจารย์จะวางสีเข้มแบบนี้ก่อน แสงเข้าด้านบน อาจารย์จะกำหนดก่อนว่า จุดไหนที่ควรที่จะเป็นเงาก่อน เห็นไหมสังเกตไหมอาจารย์จะวางเงาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทีนี้อาจารย์จะทำข้างบนด้วย ทำแล้วทำให้หมดนะครับ ทับต้นไม้ไปเลย ทับลำต้นไปเลย ไม่ต้องไปกังวลมัน ให้วางน้ำหนักข้างใต้แบบนี้ ขยี้พู่กันแบบนี้ได้เลยนะครับ ขยี้แบบนี้ พอขยี้เสร็จปุ๊บโอเคผสมนะ ผสมสีเหลืองเข้าไปนิดนึง เราก็มาเพิ่มเฉดสีกันหน่อย อย่างนี้ เห็นไหมครับ เพิ่มเฉดสี อันนี้เป็นสีกลาง น้ำหนักกลาง ไม่ใช่น้ำหนักสว่างนะครับ เป็นน้ำหนักกลาง ทีนี้เรามาเติมข้างบน โดยการเอาสีเขียวผสมสีเหลืองผสมสีดำใครเคยเอาสีเหลืองผสมสีดำบ้าง ลองเอาไปผสมดู มันจะออกสีเขียวขี้ม้า เขียวแบบขี้ม้าหน่อย เขียวเขียวขี้ม้านิดนึงนะครับ อ่ะ นี่คืออาจารย์จะทำให้ดูเลยแบบนี้นะครับ ลำต้นไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาเขียนทับได้ สีโปสเตอร์มันสามารถเขียน on top กันได้ ทับบนทับบนทับข้างบนทับข้างล่างกันได้ เขียนได้หมดเลยนะครับ ทีนี้การที่อาจารย์วาดอย่างนี้ให้ดูเนี่ย มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการวาดสีน้ำมันหรือการเขียนสีอะคริลิกได้เลย ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เอาไปปรับใช้ได้เลย นะฮะ คราวนี้ ถ้าเราอยากจะให้มันแบบว่าให้ทำงานได้แบบว่า สวยๆ เราก็ไม่ต้องไปรอแห้งก็ได้ครับ เราสามารถเขียนต่อเนื่องได้เลย ใครเคยเขียนสีโปสเตอร์แบบต่อเนื่องไหมอ่ะ ใครเคยเขียนสีโปสเตอร์แบบต่อเนื่องไหม อาจารย์จะเขียนแบบต่อเนื่องให้ดู อันนี้คือแบบต่อเนื่อง เห็นไหมอันนี้คือเขียนแบบต่อเนื่องเลยนะ แบบไม่ต้องหยุดกันเลย อย่างนี้ ใครเคยวาดสีโปสเตอร์แบบนี้ไหม ใครคิดว่าสีโปสเตอร์มันต้องรอให้แห้งเสมอไปไหม ไม่ต้องรอให้แห้งเสมอไป เราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ เขียนในลักษณะที่ว่าโอเคมันยังไม่แห้งเราก็เติมเข้าไปได้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของความหยาบนิดนึง นะ แต่เดี๋ยวเรามาทำ detail กัน มาเขียนใบไม้กัน อันนี้มันเหมือนกับเรารองพื้น ถ้าคนแต่งหน้าก็คือแบบว่ารองพื้นก่อนที่จะแต่งหน้าจริงๆรองพื้นกันก่อนนะครับ คนไหนที่ทำงานประกวด ไปทำงานประกวด ถ้าสมมุติว่า มัวแต่เขียนทีละใบพอดีจบได้ไม่ทันใช่ไหมคนเขียนงานประกวดต้องทำให้เป็นอาจารย์แนะนำนะครับ ใครทำงานประกวดสีโปสเตอร์ไปฝึกแบบนี้มา ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ต้องมานั่งเขียนทีละใบพอดีแหละ2 ชั่วโมงแกทำไม่ทันหรอกแกมานั่งขีดแต่ใบไม้กันไม่ได้ นะไม่ได้โอเค ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็รอให้มันแห้ง ใช่ไหมเรารอให้มันแห้งได้ คราวนี้เราสามารถมาขีดใบแต่ละใบก็ได้ ดูนะ ใช้พู่กันอันนี้เราก็มาขีดใบไม้แบบนี้ได้ ขีดข้างบนนะฮะขีดด้านบนมันไม่ต้องไปขีดข้างล่างก่อนข้างล่างมันยังไม่แห้งเราไม่ต้องไปขีดก่อนเรามาขีดตรงนี้ก่อนเรามาทำเป็นจุดๆ dot ๆเป็นใบไม้แบบนี้ ดูนะ แบบนี้มันก็จะได้สร้างให้ภาพของเราเนี่ยมี detail ขึ้นมาหน่อย ถ้าเราไม่ dot เลย มันก็จะดูแข็งๆนิดนึงเพราะนั้นแล้วแต่ความชอบนะอันนี้แล้วแต่ความชอบ อาจารย์แล้วแต่เลยไม่ได้บังคับว่าใครอยากได้แบบไหนนะใบไม้เราจะ dot dot แบบนี้ก็ได้ dot ได้หมดเลยครับมา dot ตรงพื้นที่ที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเงา อย่าไป dot ที่มันเป็นแสงเยอะเป็นแสงก็ปล่อยมัน เรามา dot ที่มันเป็นเงาแล้วมันจะทำให้ใบที่เราต้องการเนี่ยมันเด่นขึ้นมาบ้าง บางครั้งมิติของมันมันจะได้ความลึกความตื้นขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ dot ให้เป็นให้ถูกที่ด้วยเวลา dot นะครับนี่วิธีการ dot ใช้วิธีการ dot เอานะวิธีการ dot เอาอ่ะลำดับต่อไป อาจารย์จะเน้นความเข้มของมันเข้าไปอีกนิดนึงอาจจะใช้น้ำหนักที่มีความเข้มเข้าไปหน่อยอย่างเช่นอาจารย์จะผสมดำ เข้าไปในสีเขียวนิดนึงอาจจะอยู่ตรงนี้ area นี้ เพื่อจะกระตุ้นให้ layer ของอาจารย์เด่นขึ้น layer ไหนที่เด่นขึ้น layer ข้างหน้ามันจะเด่นขึ้นเมื่อไหร่เราผลักน้ำหนักสีดำเอาไว้ข้างหลังตรงนี้ layer ข้างหน้าเราจะมี layer จะเด่นขึ้นมาเลยมันจะผลักระยะให้เราได้เลยเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สีเข้มมาเป็นตัวผลักระยะหรือว่ามันเป็นตัวเจาะให้มันมีความลึกนั่นเองเพราะฉะนั้นเราสามารถเจาะแบบนี้ได้นะครับเจาะแบบนี้ได้เลย คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นในพุ่มไม้ อันใหญ่ก็เจาะสีดำได้อ่ะดูอันนี้คือต้นไม้ทึบๆนะอาจารย์จะใส่สีดำเข้าไป ใส่เป็นกลุ่มๆอยู่ตรงไหนบ้างเราก็วางให้เป็นกลุ่มๆเป็นกรุ๊ปๆไปอย่างนี้เป็นกรุ๊ปๆเป็นกลุ่มๆไปอย่างนี้ นะ เป็นกลุ่มๆไปเลย วางตรงที่เป็นน้ำหนักก่อน สังเกตว่ามันจะมีมิติมากขึ้นเห็นปะเมื่อไหร่เราผลักในเรื่องของสีเข้มเข้าไปมันทำให้ภาพมันดูเด่นขึ้นมาจำไว้นะ ทีนี้ step นี้เป็น step ของการเขียนใบไม้หรือว่าเขียนต้นไม้ก็ได้เอาใบไม้กันก่อนอ่ะผสมสีขาวนะครับ สีขาวสีเหลือง ขาวเหลืองแล้วก็เขียวอ่อนผสมเข้าไปหน่อย ใส่เหลืองเข้าไปเยอะๆนิดนึง นะครับแล้วมาทำการแต้มการแต้มคือเราสามารถแต้มทีละจุดแฉกๆแบบนี้ได้เลยอาจารย์จะซูมให้ดูนิดนึง ใครมองไม่เห็นเดี๋ยวจะซูมให้ดู ฝากกดติดตามกันด้วยนะแล้วก็กดวันนี้ขอใจ100,000ใจเลย ทุกคนมาดูอันนี้อาจารย์จะใช้แสงในการเอามาแต้มการแต้มเนี่ยคือเราสามารถแต้มแบบนี้ได้แต้มให้มันห่างกันได้นะเรามาแต้มจุดนี้ก็ได้แต้มให้มันออกไปจากข้างนอกบ้างก็ได้หรือเข้ามาข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับแต่การแต้มเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแต้มทั้งหมดนะครับบางคนไม่จำเป็นบางคนคือทำแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะต้องแต้มให้เป็นใบไม้แบบทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจารย์แนะนำว่าเนี่ยให้ทำแบบลักษณะแบบเนี้ย ให้มีการแฉกไปซ้ายขวาบ้างอะไรเงี้ยนะครับให้มีการสลับกันไปสลับกันมาอันนี้คือการเติมแสง เพราะเราเติมเงาเรียบร้อยหมดแล้วที่เหลือคือเนี่ย detail เนี่ยเรามาเติมแสงกันนะครับเห็นไหมอาจารย์จะเติมแสงในจุดที่เป็นน้ำหนักด้วยไม่ใช่ว่าเติมแสงเฉพาะในจุดที่เป็นแสงอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้ภาพเราเนี่ยมีบรรยากาศที่สวยงามเดี๋ยวอาจารย์จะเจาะโดยการใช้สีฟ้าในการมาเจาะ มีมิติสมมติว่าอาจารย์เติมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยทีนี้ background อาจารย์เนี่ยเป็นสีขาวใช่ไหมทีนี้อาจารย์อยากจะไม่ให้ต้นไม้มันทึบเกินไปอาจารย์จะเอาสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยนะมาแต้มไฮไลท์บางจุดให้มันดูแล้วแบบว่าทะลุเข้าไปข้างหลังอย่างนี้อันนี้เป็นการเจาะให้มีอากาศหายใจ background เราสีขาวเราสามารถเจาะให้มันมีสีขาวอยู่ข้างหลังได้เมื่อไหร่ background เราสีฟ้าเราก็เอาสีฟ้ามาเจาะได้นะครับอันนี้คือเราทำเป็นพุ่มไม้ก่อนพอเราทำพุ่มไม้เสร็จอ่ะเรามาเขียนลำต้นกันการเขียนลำต้นเราต้องใช้เนื้อสีนะครับเนื้อสีอ่ะ วางเนื้อสีอาจจะเป็นสีเนื้อผสมสีเขียวนิดนึง เขียนต้นไม้สีเนื้อผสมสีเขียวนิดนึงจะสวยเราก็วาดทับไปได้เลยครับ เราสามารถเขียนทับได้เลยในการวาดพุ่มในการวาดต้นไม้เขียนทับไปได้เลยเห็นไหมมีกี่ต้นเราก็เรียงไปเลยครับมันเรียงไปยังไงการวาด ต้นไม้เราก็ต้องดูว่าไอ้กิ่งไม้แต่ละกิ่งเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงเนี่ยเราสามารถวาดแบบนี้เข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับมี3ต้นเราก็เรียงไป3ต้นอันนี้คือเราใช้เนื้อสีในการเอามาเขียนเลยนะฮะเนื้อสีเลย ต่อไปเมื่อไหร่เราอยากจะเพิ่มในเรื่องของความเป็นสีน้ำตาลเข้าไปเราจะเพิ่มเข้าไปเลยเอาสีส้มผสมเข้าไปหน่อย แล้วก็สีส้มผสมเขียวมันจะออกน้ำตาลนะครับ ให้เอาเนี่ยแสงเข้าด้านไหนเราก็กำหนดเอาเราก็เอามาระบายทับได้เลยครับ เห็นไหมระบายตอนที่มันเปียกๆนี่แหละไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเป็นยังไงระบายทับไปเลยนะครับระบายทับเพื่อสร้างมิติเข้าไปอย่างเงี้ยให้มันมีมิติเข้ามาเพราะฉะนั้นนี่คือการทำต้นไม้ทึบ เราทำแบบนี้ก็ได้การเขียนต้นไม้ทึบไม่จำเป็นต้องเขียนใบไม้เยอะไม่จำเป็นต้องเขียนกิ่งไม้เยอะเขียนกิ่งไม้น้อยๆก็เพียงพอนะครับทีนี้ในลำต้นไม้เนี่ยถ้าเราจะเติมแสงได้อีกไหมได้ให้เราเติมอะไรครับแสง ที่มันกระทบแถวต้นไม้เราก็เติมได้เลยครับเติมในขณะที่มันยังเปียกก็ได้หรือในขณะที่มันยังแห้งก็ได้เราเติมได้นะครับ